เวย์ นานา อินทชัย สร้างฝันที่เป็นจริง นักบาสเกตบอลรุ่นจิ๋ว YBL THAILAND SEASON 2 รอบ Final โค้งสุดท้ายก่อนโกอินเตอร์ พร้อมโชว์พิเศษจากน้องบีน่าและเพื่อนๆ เวย์ ปริญญา นานาไรบีนา อินทชัย สร้างความฝันให้เด็กไทยทีมเยาวชนที่มีอายุระหว่าง 10-14 ปี เข้าร่วมการแข่งขันบาสเกตบอล ภายใต้ชื่อโครงการ YBL THAILAND ที่เดินมาถึงโค้งสุดท้ายของ YBL THAILAND SEASON 2 รอบ Final ก่อนหาทีมผู้ชนะไปลงสนามแข่งในระดับอินเตอร์ อย่างประเทศเวียดนาม เกาหลีใต้ นิวยอร์ค สหรัฐอเมริกา และสิงคโปร์ ติดตามชมกันได้ทุกช่องทางที่ Facebook YBL THAILAND หรือ IG YBL THAILAND และ YouTube YBL THAILAND
คะในฐานะคนจัดเอง รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ รู้สึกยังไงบ้างอะครับ รู้สึก เหนื่อย รู้สึกดีใจ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ก็ได้มาถึงรอบ final นะครับ สำหรับซีซั่น2นะครับ แล้วก็ ทั้ง U เล็กแล้วก็ U ใหญ่มันมากครับฤดูกาลนี้ครับ
ค่ะ
เดือดมากครับ ก็ดีใจกับคนที่ได้เข้ารอบครับ
ทำให้ย้อนกลับไปในวันแรกที่เราเริ่มต้นไหมว่ามันจะสามารถทำได้จริงไหมจนวันนี้เองมันมีคนเข้ามาร่วมการแข่งขันเยอะมากจริง
ครับ ก็ตอนแรกก็เริ่มมาจากฤดูกาลแรกก็มีอยู่แค่ 8 ทีม ตอนนี้มี 18 ทีมนะครับ แล้วก็มี 2 division นะครับ
ๆอ๋อ
ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะไปได้ไกลขนาดนี้ในเวลาเร็วขนาดนี้ยังไม่ถึงปีหนึ่งเต็มๆนะครับ แต่ว่าก็ดีใจนะครับที่มีคนสนใจแล้วก็ มีคนสนับสนุนครับ
เป็นการสานฝันตัวเองในวัยเด็กได้สำเร็จแล้วจริงๆเหมือนกัน
ครับ
แน่ๆก็เขาบอกเป็นการสานฝันอยู่ในวัยเด็กหรือเปล่า
แปลว่าอะไร
หมายถึง your dream หรือเปล่า
All my dream อะครับ จริงๆ แล้วผมก็ไม่ได้ อยากเป็นนักบาสอะไรหรอกครับ ผมแค่ ชอบกีฬาบาสเกตบอล แล้วก็พอเห็นว่าในเมืองไทยมันยังไม่ได้มีลีก ก็เลยอยากจะทำขึ้นมาครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรครับ
ถือว่าเป็นการผลักดันลูกๆไหมครับเพราะลูกแต่ละคนสายมาเป็นนักกีฬาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีการแบบจัดสิ่งนี้ขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยตัวเอง
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้แบบว่าคิดว่าเฉพาะลูกเรานะคะแต่จริงๆบ้านเราก็สนับสนุนน้องๆเล่นกีฬาอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเขาจะชอบอะไรเล่นอะไรไม่ว่าจะสมัยก่อนเล่นเทควันโดหรือว่าอะไรแบบนี้เราก็สนับสนุนพอวันนี้เขามาชอบบาสส่วนวันนี้เขาชอบไอซ์สเก็ตไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เราสามารถจะสนับสนุนเขาได้แต่บังเอิญว่าบาสเกตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่พอเราได้มาดูเขาแข่งเราก็เห็นว่ามันมีจัดแต่เป็นทัวร์นาเมนต์
แล้ว
ค่ะ
ในเด็กวัยนี้ค่ะ10 ถึง
ค่ะ
12แล้วก็เรารู้สึกว่าเอ้ยถ้ามันเป็นทัวร์นาเมนต์น่ะเวเขาก็เลยบอกว่าโอกาสที่เด็กจะพัฒนาเยอะมากไปกว่านี้มันจะน้อยกว่าถ้าทำลีกจะดีกว่า
ใช่ครับ แล้วจริงๆจริงๆแล้วก็คือ
เขาก็เลยมาชวนทำลีก
Never Say Cutz ก็สนับสนุนบาสมาตลอดนะครับ คือทุกครั้งที่มีครบรอบ anniversary ก็จะมี basketball tournament ครับ
ค่ะ
แล้วพอไปจัดล่าสุดเมื่อปีที่แล้วครับ แล้วก็พอมาทราบว่ามันไม่มีลีกสำหรับเด็กเราก็คิดว่าถ้ามันไม่มีลีกเด็กสำหรับเด็กเด็กเขาจะพัฒนายังไงที่จะไปสู้กับเพื่อนๆต่างประเทศครับ มันต้องเริ่มตั้งแต่เด็กอะครับ ก็เลยทำขึ้นมา
ซึ่งนี่มันการรวมตัวชายแล้วก็หญิงอยู่ในการแข่งขันเลย
คือด้วยว่าวัยอายุ
ใช่ครับ
10 ถึง 12 แล้วก็อีก division หนึ่งคือ 13 ถึง 14 เนี่ยยังพอจะมีพื้นที่ให้กับนักกีฬาผู้หญิงเข้ามาได้
ค่ะ
แต่ว่าใน U 13 ถึง 14 division นึงเนี่ยเราจะมีผู้หญิงแทรกอยู่แค่1คน
ค่ะ
ต่อทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้น้องผู้หญิงได้เข้ามาร่วมเล่นด้วยแต่ว่าพอเขาโตกว่านี้ไปแล้วอ่ะผู้หญิงจะเล่นกับผู้ชายเนี่ยจะเริ่มยากแล้วเพราะว่าด้วยสรีระด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแค่ทำไว้แค่14
อย่างการส่งออกเด็กๆเขาบอกมีกลัวแบบว่า ต่างประเทศบ้างไหมคะแบบ
อะไร
อะไรนะครับ
การส่งออกเด็กๆที่เราเห็นเนี่ย เขากลัวแบบว่าประเทศอื่นบ้างไหม
ใจเด็กเขาสู้แค่ไหน
อ๋อ คือเราจะบอกว่าจริงๆแล้วปีที่แล้วเนี่ยที่เราทำค่ะเราก็เริ่มแรกในการที่เราเอาเด็กไปเกาหลีเวียดนาม แล้วตอนเราไปปุ๊บเราก็เป็นครั้งแรกเลยแล้วกันนะที่เราเพิ่งได้เห็นว่าเฮ้ยเด็กเราสู้ได้
ครับ
คือเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าเราก็พัฒนาเขาฝึกเขามาประมาณ3 เดือนพอจบลีกปุ๊บเราก็เด็กไปเวียดนามก่อนปรากฏว่าเราก็ได้ชัยชนะมาในสายของเราหลังจากนั้นเราก็ไป เกาหลี
ก็เลย
นี่เราเข้าชิงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถึงแม้เราจะไม่ชนะแต่แบบมันเราตกใจในแบบเฮ้ยจริงๆเราแสดงว่าเด็กเราสู้ได้แสดงว่าถ้าเราพัฒนาเขาเป็นแบบนี้เรามาในทางที่ถูกแล้วเลยเนี่ยวันนี้จบซีซั่นใช่ไหมคะ ก็ อาทิตย์หน้าเลยค่ะเราก็จะมีรายการ International ที่มาแข่งในเมืองไทย YBL ก็ส่งแข่ง2รุ่นด้วยกันก็คือU12 และ U14 U12 มี2ทีมหลังจากนั้นเนี่ยเรา on tour เลยเราออกนอกประเทศเลยเรามีไป
ครับ เวียดนามมีไปเกาหลีมีไปสิงคโปร์แล้วก็มีไปอเมริกาครับ
ใช่แล้วก็มีเซอร์ไพรส์นิดนึงอาจจะไปเซี่ยงไฮ้ด้วย
อ่าครับ
ซึ่งก็แบบ on tour เลยค่ะอันเนี้ยเราก็เลยมั่นใจว่าวันนี้ เด็กเราไม่แพ้ชาติใด ถ้าได้รับการพัฒนาที่เป็นแบบถูกต้องให้เขาเรียนรู้ระบบบาสเกตบอลจริงๆคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราก็พยายามจะดันเข้าไปให้สุดทางเหมือนกันกับด้านนี้
ใช่แล้วเราก็ต้องขอบคุณพ่อแม่ทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าเขาก็มาช่วยกันผลักดันกับเราคือสมมติว่าเราเป็นผู้จัดจริงแต่ว่าถ้าพ่อแม่ไม่ได้ร่วมกันเอาลูกมาเล่นกับเราก็ไปยากแต่วันนี้ทุกคนมองเห็นว่าแนวทางเนี้ยมันทำให้ลูกเขาพัฒนาจริงๆร่วมด้วยช่วยกันใครไปประเทศไหนไหวก็ไปร่วมกันไปจนแบบแล้วก็ไปทำให้มันดีที่สุดทางเราก็ก่อนไปก็ซ้อมมันเต็มที่ซ้อมกันสุดๆเพื่อที่จะแบบไปแบบพร้อมที่สุดอ่ะ
วันนี้โค้งสุดท้ายแล้วมีน้องบีน่ามีน้องวิลเลียมมาร่วมเป็นโชว์เปิดด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
คุณลินเข้ามาอีกลูก บีน่ารู้สึกไงบ้างคะ
นั่นเป็นไงลูก
ดีใจ ที่ได้เต้นให้ YBL
ซ้อมหนักไหม
เห็นว่าซ้อมเต้นไม่ถึงอาทิตย์เลยใช่ไหม
ซ้อมหนัก
ใช่เพราะว่าเพลงต่างๆก็เพิ่งทำเมื่อเดือนที่แล้วก็คือเราก็รู้สึกว่าพอเราทำมันสักพักนึงแล้วรู้สึกแน่ๆคุณพ่อก็ถนัดเรื่องเพลงอยู่แล้วเราก็เลยอยากมีเพลงที่เป็นเพลงธีมของการ
นักแข่งขัน
ใช่ในรายการอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยหลังนั้นพอทำเพลงเสร็จอ่ะทำเต้นดีกว่าลูกเขาบอกมามีหนูอยากทำเขาก็เลยไปชวนเพื่อนๆร่วมกัน
เหมือนเป็นการสร้างเวทีให้เขาได้โชว์ความสามารถในสิ่งที่เขาถนัด
ใช่ใช่ค่ะ
บุ๊กลินล่ะคะเป็นไงบ้างครับลูก
โรลินเป็นไงบ้างครับวันนี้ฟิตซ้อมขนาดไหนครับ
รู้สึกดีใจที่ได้โอกาสนี้มาเล่นลีกแบบนี้
บุ๊กลินกลัวประเทศอื่นไหมคะไปแข่งประเทศอื่น
ไม่กลัว
ไม่กลัว
วันนี้พร้อมขนาดไหนครับลิน ใจเกินร้อยได้ไหม
ร้อย
เพราะวันจันทร์นี้แข่งแล้วนะคะ วันจันทร์นี้ก็จะมี
ที่ไหน
ที่โรงเรียนอะไรนะลูก
SISB
ใช่ SISB นะคะซึ่งก็จะมีหลายๆชาติเลยค่ะมีฟิลิปปินส์เกาหลีอินโดนีเซียมีหลายประเทศเลยที่จะมาร่วมแข่งด้วย
อยากให้พี่นานาหรือพี่เวก็ได้ครับถึงฝากกิจกรรมดีๆเผื่อน้องๆเยาวชนหรือเด็กสนใจอะไรอย่างนี้
ครับ
อาจจะได้มาเข้าร่วมแข่งขันกันครับ
ก็ฝาก YBL นะครับ YBL Thailand นะครับสำหรับน้องๆที่อยู่ในกรุงเทพหรือทั่วประเทศนะครับ ใครที่สนใจ YBL หรือการเล่นบาสนะครับ เดี๋ยวติดตาม YBL นะครับ เดี๋ยวมีซีซั่น3ครับ
ใช่ค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่างานนี้ต้องขอบคุณแบบพ่อแม่ผู้ปกครองก่อนแบบแรกที่เห็นพ้องต้องกันว่าเป้าหมายของเรามันเป็นเป้าหมายเดียวกันคือการพัฒนา baller ตัวน้อยๆไปด้วยกันมาร่วมด้วยกันแล้วก็รวมถึงสปอนเซอร์
ค่ะ
ทาง Workpoint เองนะคะที่ก็ ในปีซีซั่นหน้าน่าจะมีอะไรที่ขยับขยายและทำให้เราได้เห็นสิ่งนี้เติบโตขึ้น อย่างรวดเร็วมากต้องบอกว่ามันเติบโตอย่างรวดเร็วจนเราเองก็ตกใจเหมือนกัน
ฝากเชียร์ด้วยใช่ไหมการแข่งขันยังไม่จบไปเท่านี้
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าลีกจะจบซีซั่นแล้วนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันแค่จุดเริ่มต้น
ค่ะ
เมื่อจบซีซั่นนั่นหมายความว่าเราพัฒนาเด็กของเราจนพร้อมแล้วผลแพ้ชนะใครจะเป็นแชมป์ก็ตามเนี่ยถือว่านั่นคือแค่จุดเริ่มต้นจริงๆแต่เป้าหมายจริงๆคือการออกไปสู้กับประเทศอื่นนั่นคือสิ่งสำคัญแล้วก็เป้าหมายหลักของ YBL ค่ะ อยากให้เชียร์เด็กๆทุกคนนะเดี๋ยวถ้าจริงๆมีโอกาสได้ดูลอง search YBL Thailand ทุกช่องทางแม้จะเป็นFacebook
ค่ะ
YouTube นะคะได้หมดเลยเข้าไปแล้วจะไปลองไปดูนะคะมันจะมีไฮไลท์ความสามารถเด็กๆที่เขาเล่นกันแล้วแบบเวลาเราเห็นเด็กตัวน้อยๆเขาตั้งใจทำอ่ะเรารู้สึกมันความเหนื่อยมันหายไปเลยมันแบบรู้สึกมันภาคภูมิใจ
ให้บุ๊กลินชวนขอกำลังใจได้ไหมคะ
อ่ะชวนเพื่อนๆหน่อยบอกว่ามาดู YBL เชียร์พวกเราที่ไปแข่งประเทศต่างๆเลยนะครับมองกล้องเลยครับ
มาเชียร์และ มาเชียร์ YBL ด้วยนะครับ
พวกเราตั้งใจมากๆเลยครับ
เราตั้งใจที่จะชนะมากๆ
เราจะไปสู้ประเทศอื่นใช่ไหม
ครับ
นี่
ซีซั่น3มีแน่ใช่ไหมคะ
ที่สาม ซีซั่น3เนี่ยจริงๆแล้วพ่อกับแม่ก็อยากจะ ตั้งใจว่าอยากจะทำอยู่แล้วค่ะแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้
ถ้าใครอยากจะสนับสนุนนะครับถ้าใครอยากมาเป็น
เรา ใช่
partner นะครับถ้าใครอยาก
เอากันตรงๆเลยค่ะ
จะเห็นกีฬาบาสเด็กในประเทศไทยไป
แบบนี้มีอีก
ก็ช่วย
ข้างหน้านะครับก็ช่วยกันครับ
คือเอางี้ พูดกันตรงนี้เลยกันไหนๆพี่ๆสื่อมวลชนก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วเนาะ
เออ
คือนายจะบอกว่าวันนี้ YBL เกิดขึ้นด้วยบ้านเราเองอะ ต่อไปอะเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ไหว เพราะว่ากำลังเรามันมีเท่านี้ แล้วถ้าวันนี้เราอยากเห็นเรามองสิ่งนี้มันเป็นมูลค่ามันเป็นเพชรชิ้นงามที่เราไม่รู้เลยว่าเด็ก10ขวบหรือ11 12วันนี้เขาอาจจะเป็นบาสที่ไปเล่นลีกต่างประเทศหรือเป็นทีมชาติ อีกเยอะแยะเลยถ้าเรามองว่าสิ่งนี้มันสำคัญมากๆกับลูกหลานเราอยากให้ร่วมมาเป็นผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุน
พูดกันตรงๆเปิดใจขายตรง
อ่า
จริงๆได้
ทำกันเองบ้านเราเองไม่ไหว
อ่า
ต้องร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
เนาะ จริงๆ
และจริงๆแล้วเราจะบอกว่าการทำลีกแบบนี้มันไม่ได้เป็นงบประมาณที่โอ้โหมัน เยอะแยะมากมายร่วมด้วยช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยนะว่าลีกแบบนี้จะได้อยู่ไปนานๆ
ครับ แล้วผมเชื่อว่าบาสนะครับในบ้านเราแล้วก็ในทวีปของเราในเอเชียแล้วก็ Southeast Asia กำลังจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาอาจจะแบบว่าบางคนอาจจะไปถึง NBA คือบาสเกตบอลมันเป็น global กีฬาครับซึ่งถ้าดูทางยุโรปก็เริ่มมีคนสนใจเยอะแยะมากมาย ผมว่าเอเชียก็เดี๋ยวตามมาแน่ๆครับ
ได้ค่ะอย่ามองว่าเด็กเราจะไปไกลขนาดไหนหรอบาสเกตบอลจะไปได้ขนาดไหนอย่าคิดแบบนี้เลยค่ะไม่สร้างสรรค์เราคิดซะว่าเด็กเขาตั้งใจขนาดนี้ แล้วเรามองมันเป็นสิ่งที่ว่าถ้าเขาพัฒนาแต่วันนี้ทั้งโภชนาการทั้งการฝึกฝนที่ดีการได้ออกไปแข่งกับต่างประเทศนานาว่าการที่เราจะมีนักบาสดีๆเป็นตัวแทนประเทศและไปสู่ global ได้เนี่ยไม่ไกลจริงๆ
เพราะฉะนั้นผู้สนับสนุนต้อง
เอาเนาะ
สนับสนุนกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ